สวัสดีครับวันนี้มีร้านราเมงเจ้าดังอยุธยาเจ้าหนึ่งมาแนะนำนะครับที่ใครมาก็ต้องไม่พลาดกับร้านEbisu Ramenครับร้านนี้ตั้งอยู่ท้ายซอยท่ารถตลาดเจ้าพรหมเยื้องกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสโจ๊ะจังหวัดอยุธยาครับหาง่ายสุดๆเห็นแค่หน้าร้านก็รู้เลยว่าเป็นร้านราเมงแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะครับด้วยการตกแต่งแบบญี่ปุ่นสไตล์ที่ดูอบอุ่นและเข้าถึงง่ายถ้าใครมาคนเดียวก็สามารถนั่งที่บาร์นอกร้านได้รับลมเย็นๆได้ feel เหมือนกินอาหารสตรีทฟู้ดในญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ถ้าอยากนั่งสบายๆในห้องแอร์เขาก็มีนะครับมีโต๊ะหลายตัวพร้อมรองรับบริการครับผมบอกเลยว่าราเมงของที่นี่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขาใช้เส้นสดทำเองรับรองว่าคุณจะได้รสสัมผัสความนุ่มของเส้นที่ทั้งหนึบและสดใหม่ในทุกๆคำนะครับว่าแล้วเราก็มาดูเมนูเด่นๆของที่นี่กันดีกว่าครับเริ่มกันที่มิโซะราเมงครับแค่98 บาทเท่านั้นเองเป็นราเมงแบบ original ที่คนไทยชอบมากครับซุปเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นรสชาติกลมกล่อมหอมละมุนไม่เค็มเกินไปเส้นราเมงก็หนานุ่มทานคู่กับหมูชาชูชิ้นใหญ่ที่ให้มาถึง2ชิ้นแล้วก็เครื่องเคียงอื่นๆอย่างไข่ต้มซีอิ๊วยางมะตูมแล้วก็หน่อไม้นะครับซึ่งเครื่องเคียงต่างๆก็จะเป็นส่วนช่วยเสริมรสชาติให้ราเมงอร่อยยิ่งขึ้นด้วยครับต่อกันด้วยทงคตสึราเมงครับในราคาเดียวกัน98 บาทผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ซุปกระดูกหมูแบบนี้เลยนะครับความอร่อยมันจะต้องมาจากการต้มเคี่ยวกระดูกหมูนานหลายชั่วโมงจนได้ความเข้มข้นหวานแบบธรรมชาติถือเป็นหัวใจหลักของราเมงถ้วยนี้นะครับเสิร์ฟพร้อมหมูชาชูเนื้อชุ่มฉ่ำไข่ต้มแล้วก็เห็ดหูหนูที่ให้เยอะสะใจแบบนี้เลยครับใครไปก็จะได้แบบนี้ตรงปกแน่นอนใครชอบซุปเข้มข้นแนะนำต้องลองเลยครับถัดมาเป็นเกี๊ยวไกสึเคเมนครับราคา158 บาทอันนี้เป็นแบบเส้นจุ่มนะครับเสิร์ฟมาแบบซุปแยกเส้นหนาหนึบๆจุ่มลงไปในซุปกระดูกหมูผสมปลาแห้งมิโซะกลิ่นหอมๆเมนูนี้รสสัมผัสจะแตกต่างนะครับเส้นจืดๆเจอซุปรสเข้มข้นมาเจอกันแล้วทุกอย่างมันคือตรงกลางครับเพิ่มความสดชื่นด้วยการบีบมะนาวใส่ซุปร้อนๆอันนี้มันเข้ากันอย่างลงตัวเลยครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบอะไรจัดจ้านนะครับแนะนำคาคูนิคารามิโซะราเมงครับหมู3ชั้นชิ้นโตในซุปเต้าเจี้ยวเผ็ดราคา168 บาทซุปเต้าเจี้ยวรสชาติเผ็ดนิดๆเข้มข้นกำลังดีตัดด้วยหมู3ชั้นนุ่มๆไข่ต้มเยิ้มๆครับอร่อยกินเพลินจนลืมอ้วนไปเลยครับส่วนใครที่ไม่ชอบน้ำซุปนะครับแนะนำให้ลองนิคิชิราเมงครับในราคา148 บาทราเมงแห้งเสิร์ฟมาพร้อมซอสถั่วรสชาติเข้มข้น top ด้วยหมูปรุงรสเผ็ดนิดๆสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้งบ้านเรายังไงราเมงก็อย่างนั้นแหละครับแต่ว่ารสชาติจะนัวๆแปลกใหม่ดีครับนอกจากราเมงแล้วก็ยังมีเมนูข้าวอีกด้วยนะครับอย่างข้าวหน้าหมูคาคูนิครับราคาแค่118 บาทหมู3ชั้นชิ้นใหญ่นุ่มละลายในปาก top ด้วยไข่ดองซีอิ๊วและที่พิเศษคือเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมาให้ด้วยเพิ่มความจัดจ้านแบบไทยๆเข้ากันได้อย่างลงตัวครับหรือใครชอบอาหารทะเลต้องลองข้าวหน้าปลาไหลราคา168 บาทครับปลาไหลเนื้อฉ่ำๆที่ปรุงอย่างดีก่อนเสิร์ฟก็จะ burn ไฟนิดๆเพื่อความหอมนะครับรสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆเนื้อนุ่มกินกับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆอร่อยมากๆครับและแน่นอนว่าของทานเล่นที่นี่ก็ไม่แพ้ใครนะครับมีกุ้งเทมปุระแค่78 บาทเท่านั้นเองกุ้งตัวโตๆทอดกรอบๆนะครับเราอยากให้ดูวิธีการทอดกุ้งของเขาด้วยนะต้องคนชำนาญเท่านั้นถึงจะทอดได้ฟูกรอบเป็นแพแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเกี๊ยวซ่าย่างนะครับ4ชิ้นราคา48 บาทตัวเกี๊ยวซ่ากรอบนอกนุ่มใน ไส้หมูรสชาติกลมกล่อม แล้วก็อันนี้เป็นทาโกะวาซาบิ 58 บาทนะครับสำหรับสายแซ่บๆเลยปลาหมึกทาโกะสดๆคลุกกับวาซาบิหอมฉุนถูกใจครับทุกเมนูที่ว่ามานี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆครับบางเมนูเนี่ยอย่างที่เห็นราคาไม่ถึง100 บาทนะครับคุ้มค่าอร่อยสุดๆรสชาติเนี่ยต้องบอกว่าถูกปากคนไทยอย่างแน่นอนครับใครที่กำลังมองหาร้านราเมงคุณภาพดีในราคาสบายกระเป๋านะครับมาลองกันได้ที่เอบิสึราเมงอยุธยานะครับร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ